Tonight, tonight.
สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็มาพบกับสารอีกแล้วนะครับ วันนี้สารเสพติดเราจะมากินนี่เลยครับผมเนื้อวัว Australian beef ครับ เป็นเนื้อส่วนของ brisket beef นะฮะ เป็นเนื้อเขาเรียกว่าอะไร เนื้อเสือฮะเนื้อเสือร้องไห้ ผมเอามาย่างกินแบบว่าอย่างนี้เลยครับ ก้อนนี้ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ เมื่อวานไปเจอมาดูครับ มันของเนื้อ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ หั่นเลยครับผม โอ้โหโตโยกเลย หั่นบางๆเลยครับ เพราะว่ากลัวมันจะ เหนียวเกินไป เขียงเราก็เล็กเหลือเกิน นี้ราคาไม่แพงนะครับ ซื้อที่แฮร์รี่ฟาร์มครับ ดู สามชิ้นแล้วกันนะครับ วันนี้ กินคนเดียวด้วย ทีมงานไม่ไม่ว่างนะช่วงนี้ รับใช้เมียอยู่ มา ไปสามชิ้นเบาๆของเรา ขั้นตอนต่อไปก็นี่เลยครับ หมักครับผม ใส่เกลือเลยครับ ใส่ หมักแบบธรรมดาเลย แค่เกลือก็พอครับผม อืม อืม นะได้ละ ตั้งเตาเลยนะฮะ เราก็มีนี่ด้วยครับผม เป็นผ้าคีริ้วฮะ ที่ซื้อมาจากไทยทาวน์เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันเลยดีกว่า วันนี้น้ำจิ้มเราจะออกเป็นอีสานอีสานเลยนะฮะ แบบบ้านๆเลย แจ่วขมครับ ไม่มีเพี้ยนะฮะ มีแต่ดีวัวนะครับ ขายที่นี่ ดีวัวซื้อได้ที่ไทยทาวน์เลยนะฮะ ไทยทาวน์นี่มีหมดทุกอย่างเลย นะครับ ใส่พริกไปก่อนเลย พริกเยอะหน่อย แล้วก็ นี่ครับข้าวคั่วครับ ใส่ไปเยอะนิดนึง อยากได้แจ่วข้นๆนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ตามด้วยน้ำปลา ใส่ไม่เยอะ อืม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะ ผงนัวของเราครับผม แล้วก็ นี่เลยครับ ฝาเขียวๆครับ ดีวัวของเรา ใส่เข้าไป โอเค คนสักหน่อย ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยว กระทะเริ่มร้อนแล้ว นี่สามชิ้นกำลังดี หลังจากที่รอเนื้ออยู่นั้นเราก็ หั่นผักใส่กับ อันนี้ซะหน่อยใส่กับน้ำจิ้มแล้วหน่อย ผักชีมา สะระแหน่มา อ๋อ นี่ครับประมาณนี้ครับผม ข้นๆเนื้อข้นๆน้ำเกลือของเรา มาอยู่ออสเตรเลียนี่ผม ถูกใจเลยครับกับคนที่รักเนื้ออย่างผมนี่ ชอบกินเนื้อมาตั้งแต่เด็กครับ ระหว่างที่รอ ผมหั่นผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วนี่ สุกแล้วนะฮะผมลวกมาไว้เรียบร้อยแล้วหั่นไว้นะ ชิ้นใหญ่ๆ สะใจกันไปเลย มา ว่าน่าจะได้ฮะ มา ย่างเสือของเราอันนี้ไม่ใช่เนื้อวัวนะฮะเนื้อเสือ เชี่ยร้อน มาแล้วแล้วเราก็มาถึงอีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะกับการกินย่างเสือของเราคนเดียวเพรียวๆครับ โอ้มันช่างโยกเหลือเกิน อืม ดูครับดู ออกมีอืมน้ำยังหยดติ่งๆเลยน้ำเลือด อืมช่างน่าอร่อยเหลือเกิน อ๋อผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งเพิ่งเห็นเมื่อกี้ลืมใส่มะนาวครับน้ำจิ้มของเรา สักชิ้น อ๋อ มะนาวไปหน่อย นี่ครับ คนๆเลย มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ อืม ฟังเสียงฟังเสียง ผ้าขี้ริ้วเด็ดมาก มาเนื้อเสือของเรา เอาเป็นไง อืมข้าวเหนียวข้าวเหนียวลงมาแล้ว โธ่โธ่ อืม ผักนะ ตับพวกนี้ ซื้อได้ที่ไทยทาวน์นะครับ มีหมดทุกอย่างนะ ผักไทยๆ กับใครที่อยู่ซิดนีย์นี่รู้กันดีครับ ไม่ขาดเลยนะของไทยๆ อืม อืม ชีใบเลือกก็มี เนาะเลือก สวยๆ เนี่ย อืม สุดยอดชีนะ ดูชิ้นนี้ชิ้นนี้ โหมัน ไม่เหนียวมากนะฮะที่นี่ เนื้อเสือ อืม อืม เมื่อกี้บอกไม่เหนียวเหนียว อืม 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 ชิ้นนี้เหนียวมาก ยอดสุดยอด เลยลอง ห่อแบบเกาหลีดู นะครับ อ่ะ เกาหลีหน่อยเกาหลีหน่อย ไหน นี่เลยอ่ะไม่โฟกัสครับ เป็นไงไหม อืม แล้วก็ ชิ้นนี้ ผ้าคีริ้วนะ อืม อืม เผ็ดใช้ได้ไหมเนี่ยพริก มาดูชิ้นมีเดียมแรแล้วนะ อืม ข้าวเหนียวตาม อืม เหนียวเหนียวจริง สมกับเป็นเนื้อเสือร้องไห้ เหนียวจริง อืม ขึ้นมา อืม ดอก ยอดแล้วบอกเลยสุดยอด อืม บรรยากาศได้ด้วยนะ นั่งกินอยู่ใจกลางซิดนีย์นะครับ คำคำโตๆครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจสานเสพติดด้วยนะครับแล้วก็ Facebook Channel สานเสพติดเดี๋ยววันหน้า อาจจะมีซอยจุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าขอดูก่อน กล้ากินหรือเปล่าไม่รู้ฝากกดไลค์กดติดตามสานเสพติดด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับกับทิ้งท้ายกับ เนื้อเสือชิ้นนี้ เหนียวใช้ได้ อืม ไป ไปแล้วครับผมบาย อืม เด็ดเด็ด นี่แดงมาแล้ว อ่ะยังไม่ไปอ่ะ อืมเอา เอาละ เก็บละ แซ่บแซ่บแซ่บ อืม